เข้าบ้านฉี่เสร็จแล้วเข้าบ้านน้อง น้อง ไปเร็วฉี่เสร็จแล้วมามามาตามแม่มาเร็วเข้าไหม เข้าบ้านไหม น้อง ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ มาที่เข้าบ้านที่ ปิดประตูก่อนได้ไหมปิดประตูไว้ไปเดี๋ยวแม่จะปิดประตูเข้าบ้านนะ ไปไปไปเออเดี๋ยวแม่ปิดเองแม่ปิดเองแม่ปิดเองไป แล้วพี่ยาย่ามาหรือยัง พี่ยาย่ากลับจากโรงเรียนหรือยังลูก หืม พี่ยาย่ากลับจากโรงเรียนหรือยัง มาหรือยังพี่ยาย่ามาหรือยังกลับจากโรงเรียนหรือยังลูกดูชิ มีพี่ยาย่ามาหรือยัง หืม หืม นั่งคอยนะนั่งคอยลูกนั่งคอย นั่งลงนั่งคอยลูกนั่งคอย ลักกี้นั่งคอยพี่ นั่งคอยนั่งคอยนั่งลงนั่งคอยลูกนั่งโก้เก่งมากน้องเก่งมากลูกนั่งคอยนะลูกนะ